เรื่องของส้วมอัจฉริยะนะฮะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อบอกว่า ทำให้แพทย์เนี่ยสามารถติดตามดูสุขภาพของผู้ป่วยได้ แม้แต่ในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวที่สุด คุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
ในแต่ละวันข้อมูลด้านสุขภาพจำนวนมากมายมหาศาลถูกกดทิ้งลงไปในชักโครกนะคะ แต่ซุงมินพาร์ค อาจารย์ภาควิชาระบบทางเดินปัสสาวะจากคณะการแพทย์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด กล่าวว่าการติดตามดูสิ่งปฏิกูลของมนุษย์อย่างใกล้ชิด อาจช่วยให้คนเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ
Is engaged. So whenever
จากแนวคิดดัง
user sits on, then
กล่าวเขาได้คิดค้นพัฒนา Smart Toilet หรือโถส้วมอัจฉริยะที่สามารถ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับของเสียที่ผู้ใช้
the camera is working properly.
ขับถ่ายออกมา
So in that sign,
และส่งข้อมูลนั้นไปยังผู้
where we know that the system is ready,
ให้บริการด้านสุขภาพค่ะ
and
And we're looking at those excreta with computer vision and artificial intelligence to tell
พาร์คกล่าวว่าแพทย์ จะศึกษาสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นด้วยคอมพิวเตอร์และระบบ
the early disease
ปัญญาประดิษฐ์เพื่อตรวจ
detection or even prevention of disease.
หาอาการเจ็บป่วยใน ระยะเริ่มต้น
Camera is located right behind this housing here.
หรือแม้แต่วิธี การป้องกัน โรคโดยการติดตั้งกล้องไว้ ตรงด้านหลังของโถสุขภัณฑ์ค่ะ
Sensor, which is right
พาร์คร่วมงานกับบริษัทไอเซนผู้ผลิตสุขภัณฑ์ของเกาหลีใต้ในการพัฒนาโถส้วมอัจฉริยะเวอร์ชั่นแรกสำหรับผู้บริโภค
behind the toilet seat here.
ซึ่งจะเป็นส่วนเสริมของโถสุขภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว โดยอุปกรณ์ดังกล่าวสามารถส่งคำแนะนำด้านสุขภาพและโภชนาการเบื้องต้น ไปยังโทรศัพท์ของผู้ใช้ได้ทันที พาร์คกล่าวด้วยว่าอุปกรณ์รุ่นต่อๆไปจะสามารถตรวจสอบอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือแม้แต่ตรวจหาสัญญาณเริ่มต้นของโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ นอกจาก Smart Toilet แล้วยังมี U-Scan จากบริษัท Withings ของฝรั่งเศส ซึ่งใช้ในการเก็บตัวอย่างปัสสาวะค่ะ
Urine is an amazing source of health information.
จูเลียส ดัวแรง
Urine contains up to 3,000 chemical compounds.
ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ U-Scan กล่าวว่า ปัสสาวะเป็นแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพที่น่าทึ่ง ทั้งยังประกอบไปด้วยสารเคมีมากมายถึง 3,000 ชนิดค่ะ อุปกรณ์นี้ใช้กล่องเทปแบบเปลี่ยนได้ โดยมีความยาวที่เพียงพอสำหรับการเก็บตัวอย่างได้ 90 วัน
Which will react with urine and will generate color change,
โดยผู้ ใช้เพียงแค่ นั่งปัสสาวะตามปกติปั๊มขนาดเล็กจะทำงานด้วยความร้อนและส่งหยดปัสสาวะของผู้ใช้ไปยังแผ่นทดสอบค่ะ
we sensor.
ดัวแรงอธิบายว่าแผ่นทดสอบดังกล่าวจะทำปฏิกิริยากับปัสสาวะและเปลี่ยนสี ซึ่งเราสามารถตรวจพบได้ด้วยเซ็นเซอร์ optical จากนั้นผลการทดสอบจะไปปรากฏบนแอปภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ทั้งนี้กล่องเทปที่ใช้สำหรับตรวจสอบภาวะการตั้งครรภ์และข้อมูลด้านโภชนาการจะออกวางจำหน่ายก่อนนะคะ อย่างไรก็ดีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าที่ไหนบนโลกก็ไม่สามารถหนีพ้นจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปได้ แม้แต่ในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวที่สุด ถึงกระนั้นก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าในที่สุดแล้วผู้บริโภคพร้อมที่จะต้อนรับ
Engaged. So whenever user sits on, then this sensor will continuously monitor your
นวัตกรรมเหล่านี้ เข้าสู่ กิจวัตรสำคัญประจำวันของคนเราเช่นการเข้าห้องส้วมมากน้อยแค่ไหนค่ะ
excretory habit. Sensor, which is right
ธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษา
behind the toilet seat.
ไทยกรุงวอชิงตันค่ะ